เอาให้เอาเอ่อแชร์ก่อนขนาดเราชนะเซเนลได้หรือว่า MiTH Valo เนี่ยชนะเซเนลได้นะครับ ก็ยังไม่ได้มี feedback หรือว่าอะไรที่มัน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 ขยับไปข้างหน้าเลยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แม่ จะเปิด stream วันนี้ ไม่กล้าเปิด stream เลยสัตว์ กูกลัวคำถามเหลือเกิน กลัวคำถามจะถามเยอะแยะเต็มไปหมด <laughs> จะจะเปิด stream ที่คิดแล้วคิดอีกอืมวันนี้เปิด stream ปิดแชทได้ไหมนะ <laughs> น่าน่าคิดอยู่เอ๊ะเปิด stream วันนี้ปิดแชทได้ไหมนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอามามามาคุณผู้ชมทุกคนมาครับลุยกัน มาครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีทุกคนครับผมขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับดาบผู้ดูแลช่องท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมใหม่ๆด้วยทุกคนเลยนะครับสวัสดี member ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ แม่วันนี้จะเปิดธีมนี่คิดแล้วคิดอีกนะฮะคิดแล้วคิดอีกจริง นะฮะ มัว มัวมัวมาหาคำถาม แล้วมื้อแต่ละดี อย่าอยู่เฉยโดนด่าเฉยเลยสัตว์ รั่วเลยกู แต่เข้าใจได้ นะฮะ แต่ <laughs> เข้าใจได้ครับเข้าใจได้เข้าใจได้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับอ้ายเฮ้ย รั่วเลยเออดิเฮียอยู่เฉยโดนด่าเลยกู งงเลยสัตว์ตกใจหมดเลย <coughs> ไปดูตอนไหนครับวันนี้เดี๋ยวเข้าประชุมครับเดี๋ยววันนี้เรามีเข้าประชุมแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ ครับนี่พอกับเราหรือเหตุผลจากอย่างอื่นอ๋อไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเออ เอางี้เอ่อผมจะอธิบายแบบไวๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เอ่ออยากรู้เพราะว่าอันนี้ก็ ต้องบอกว่าผมก็มีมีเอ่อ เรียกว่าคุยกับพี่ๆบอร์ดบอร์ดบริหารมาบ้างแล้วนะครับ ว่า เอ๊ะทำไมเออมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยปัจจัยมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ โอเคเอาแบบไวๆนะเอาแบบสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับแบบไวๆเนาะก็จะพยายามจะ รวบทีเดียวแล้วผมจะตอบทีเดียวแล้วก็จะไม่ตอบซ้ำแล้วนะโอเคไหมก็ฝากคุณผู้ชมตอบแทนด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่าใครรู้เรื่องแล้วหรือว่าทราบเรื่องแล้วนะครับ จากที่ โอเค จากที่ผมคุยกับบอร์ดบอร์ดผู้บริหารหรือว่าพี่ๆเอ่อบอร์ดบริหารนะครับว่า เอ๊ะทำไมเราถึงเลือกจะ ยุบเอ่อ MiTH Valo นะครับ นะฮะอันนี้ก็ต้องชี้แจงกันแบบ ตรงๆนะครับ อย่างแรกเลย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ผมถามว่าเดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมถึงถึงยุบครับพี่ทั้งที่แบบเออฟอร์มเรากำลังฟอร์มมันก็กำลังดีอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะเขาก็ชี้แจงก่อนว่า คือส่วนแรกเลยคือเรื่องของเอ่อทางที่แบบว่าเอ้ยทางที่ฟอร์มทีมก็ดีนะครับ แต่ว่าพอเราไม่ได้ไปเอ่อแฟรนไชส์ลีกหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดไปในในระดับเอ่อที่แบบว่า global หรือว่าอย่างน้อยก็เป็น tier อะไรก็ตามที่มันจะขยับไปถึงตรงนั้นได้ เพื่อในการที่จะทำให้ทีมสามารถหาสปอนเซอร์นะครับ มาเพื่อสนับสนุนนะครับค่านักกีฬานะครับ เอาให้เอาเอ่อแชร์ก่อนว่าว่าขนาดขนาดขนาดเราชนะเซเนลได้หรือว่า MiTH Valo เนี่ยชนะเซเนลได้นะครับ ก็ยังไม่ได้มี feedback หรือว่าอะไรที่มัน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 ขยับไปข้างหน้าเลยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็มองเรื่องของว่า เอ๊ะมันมันการแข่งมันก็คนดูไม่เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ไปในระดับแบบ global ด้วย เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ไม่ไม่สปอนเซอร์นะครับ อันนี้จากที่ผมถามบอร์ดผู้บริหารมา แล้วก็เรื่องของเอ่อทางที่บอร์ดผู้บริหารแจ้งผมมาเพิ่มอีกก็คือเป็นเรื่องของเอ่อทีมของเอ่อ MiTH Valo เนี่ยครับทำมามาสองปีกว่าแล้วนะครับ คือแบกค่าใช้จ่ายมาเป็นประมาณเกือบสองปีกว่านะครับ อันนี้พูดได้พูดได้ครับ อันนี้พูดได้เพราะว่าอันนี้คือจากบอร์ดผู้บริหารเลยผมเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังเผื่อบางคนแบบว่ายังอยากอยากรู้ แล้วก็บางทีบางคนอาจจะรออยากจะลองรอฟังจากปากผมด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะโอเคอ่ะผมอาจจะมีมีชื่อว่าเอ้ยผมคือ ซี อี โอ นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็โอเคไม่เป็นไร ถ้าต้องรับผิดชอบก็จะรับผิดชอบร่วมกันไม่มีปัญหาครับเข้าใจได้ก็เลยจะอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าผมก็คุยมาเคลียร์พอสมควรกับบอร์ดผู้บอร์ดผู้บริหารนะครับโอเคไปกันต่อนะที่บอกว่าเรื่องของสปอนเซอร์เนี่ยไม่ได้แล้วก็ทางเอ่อ MiTH Valo นะครับแบกรับค่าใช้จ่ายของเอ่อค่านักกีฬานะครับมาเกือบประมาณเกือบสองปีครึ่งนะครับแล้วก็เขาก็ชี้แจงว่าเอ๊ะมันมันมันไม่มันมันคือมันไม่ได้ return กลับคืนมาไม่ว่าอย่างอย่างน้อยๆอ่ะคือขอให้ไม่ขาดทุนก็ยังดี แต่กลายว่ามันขาดทุนนะมันขาดทุนด้วย และกลายว่ามันกำลังดึงดึงเอ่อหลาย ๆ อย่างของบริษัทหรือว่าของเอ่อสังกัดลงหมายถึงในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับหมายถึงในเรื่องค่าใช้จ่ายในในเรื่องของเอ่อแฟนคลับหรือผู้ติดตามเนี่ยโอเคมันก็เข้าใจได้แต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันมันไปต่อไม่ไหวนะครับเพราะว่าในแต่ละเดือนของ MiTH Valo เนี่ยเขาก็จ่ายอยู่หลายแสนอยู่พอสมควรนะครับในแต่ละเดือนนะนะครับของของค่าใช้จ่ายของ MiTH Valo นะครับนี่ก็ชี้แจงนะครับอันนี้ที่ผมมานะครับก็ประมาณนี้ แต่เขาก็ชี้แจงเพิ่มกับผมอีกว่าผมถามว่าพี่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อไม่คิดจะกลับมาทำ Valo เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกผมว่าเขาชี้แจงก่อนเขาบอกว่าตอนนี้มันเอ่อสังกัดเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนธุรกิจธุรกิจหนึ่งคือถ้าเกิดว่าทาง Riot เนี่ยเขาเขาเอ่อเปิดโอกาสให้กับเอ่อทางเอ่อโซน Southeast หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันจะเข้าถึงในในระดับ tier global ได้ง่ายขึ้น หรือว่าอย่างน้อยก็แบบมีทิศทางที่มันชัดเจนมากกว่าเดิม ไม่ใช่แบบเป็นการรอความเห็นใจหรือรอความเมตตาจากทาง Riot อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าต้องรอไปแบบไม่ไม่มีจุดหมายอะไรแบบเนี้ยครับฉะนั้นก็เขาบอกว่าถ้ามีมีวันนั้นหรือระบบลีกมันเปลี่ยนใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่ปรับเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะกลับมาทำต่อให้นะครับอันนี้อันนี้ที่ผมทราบนะ อันนี้ที่ผมทราบนะอันนี้ก็ชี้แจงกันแบบตรงไปตรงมาเนาะว่าถ้าเกิดว่า มันมีโอกาสหรือว่า tier ทุกอย่างมันขยับใหม่เช่นเฮ้ยการจะคัดไป เอ่อติดแฟรนไชส์ลีกคุณต้องเอ่อเป็นอันดับหนึ่งอันดับสามของ split หนึ่งนะหรือตลอดทั้งปีเลยคุณเอากลางตารางคะแนนออกมาสิเช่น split หนึ่งคุณเอ่อทีมคุณจบอันดับเท่าไหร่สังกัดคุณจบอันดับเท่าไหร่ split สองสังกัดคุณจบอันดับเท่าไหร่ คุณมีคะแนนเท่าไหร่ ลากยาวไปจนถึงสิ้นปีวางตารางออกมาว่า ในหนึ่งของในเอ่อในใน คะแนนที่จะต้องได้ไปต้องคะแนนเท่าไหร่คือขอความชัดเจนตรงนี้อะไรแบบนี้ครับเพื่อในการที่ทางทีมบอร์ดผู้บริหารเขาจะวางแผนในการที่จะขยับ สังกัดหรือว่าขยับบางทีเอ้ยต้องการเอาผู้เล่นที่แบบเอ้ย มารวมเป็น top team เพื่อจะไป global นะครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องชี้แจงก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกว่าขนาดนี้ที่ MiTH Valo เนี่ยชนะระดับทีม global หรือว่าทีม tier หนึ่งได้แล้วอะยังไม่มี feedback อะไรที่มันจะคืบคืบหน้าว่าแบบเราจะแบบเอ้ยเราจะได้แบบเอ้ยมีมีแผนในการไปนะหรือว่ารวมถึงนะครับอันนี้ผู้ใหญ่ก็แจ้งมาอีกว่า รวมถึงนะครับเอ่อตารางการแข่งขันที่ที่มันมัน มันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้ชัดเจนเลยครับตารางการแข่งขันลีกแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่มันไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่แน่นอนนะครับซึ่ง ทุกปีเนี่ยทางผู้ผู้เอ่อบอร์ดบริหารเขาจะคอยแบบว่าสเกลปีมาก่อนเลยว่าเฮ้ยหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีรายการแข่งอะไรบ้างแล้วก็ มันจะมีทัวร์ไหนที่เราต้องไปมีทัวร์ไหนเป็นทัวร์ใหญ่ทัวร์ไหนทัวร์เล็กแล้วในการกดในการไปในคัดแต่ละไปอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันมันไม่ได้ชัดเจนมันไม่แน่นอนแล้วซึ่งทำให้เขาวางแผนไม่ได้เลยนะครับเขาก็ชี้แจงออกมาว่าอารมณ์เขาก็เปรียบง่ายๆว่าเหมือนกับว่า อารมณ์เหมือนอ่ะสมมติทีมมึงอ่ะมีมึงจ้างเมสซี่เลยมึงจ้างอ่ะสมมติมึงจ้างโรนัลโดมาแต่ทีมมึงเล่นอยู่ tier สอง ไอ้ที่เราแบบเตะกันแบบ เตะอารมณ์แบบเตะบอลใต้ทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีสปอนเซอร์เขาก็ไปต่อไม่ได้แล้วเขาจะเอาเงินไหนจ้างเมสซี่จะเอาเงินไหนจ้างโรนัลโดวะอะไรอย่างเงี้ยเขาชี้แจงผมแบบนี้ ก็บอกอ่ะผมก็เข้าใจเพราะว่าณตอนวันที่ผมทำ เอ เอ มันก็ไม่ไหวเหมือนกันเราแบกค่าใช้จ่ายไปไม่ไหว มันยื้อเป็นเวลานานแล้วมันพอมันไม่ได้ไปแฟรนไชส์ลีกหรืออย่างน้อยมันไม่ได้ขยับไปใน tier ที่แบบว่าเราสามารถเรียกสปอนเซอร์ได้หรือแบบว่าเอาตรงนั้นมาซับค่าใช้จ่ายได้นิดหน่อยมันก็ไม่ไหว นะครับประมาณนี้ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ล่าสุดเขาตัด Open ของไทยออกไปอีกกลายว่ามันก็ยิ่งไปยากเข้าไปอีกประมาณนั้นครับ ผมได้ภาพแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเองยังอยู่พวกร้านคาเฟ่กับเมียอยู่เลยมันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ไม่มีทางได้หรอกเองต้องเปิดคอมก่อน คือก่อนเองจะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเองเปิดคอมหรือยังถ้าเองเปิดคอมแล้วมันได้แต่ถ้าเองยังยังอยู่ร้านคาเฟ่กับเมียกินไอ้บิงซูอยู่มันไม่ได้อยู่แล้วมันติดหวานเกิน ถ้าได้อย่างเดียวก็ไปเนี่ยใบตรวจสุขภาพอะได้ได้แน่ นะอันนี้ก็ชี้แจงกันแบบเคลียร์ๆเนาะผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะครับอันนี้ส่วนที่ผมจะต้องชี้แจงให้คุณผู้ชมทราบก็เท่านี้ นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้เอาเรื่องเงินรางวัลไหมเอาเรื่องเงินรางวัลที่เราได้เอาเอาเรื่องเงินรางวัลที่ทางผู้ใหญ่เขาชี้แจงมาด้วยไหมมันมีเรื่องของเงินรางวัลอีกที่ว่า MiTH Valo เนี่ยที่ว่าเราเราฟอร์มดีขนาดนี้ครับกลายว่าเรายังสามารถสร้างรายได้จากเงินรางวัลเนี่ยได้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ตลอดเกือบหนึ่งปีซะด้วยซ้ำด้วยอันนี้ชี้แจงให้ทราบนะครับอันนี้ อันนี้ครับประมาณนี้ ครับเอกบอกว่าผมก็พอเข้าใจทางเอ่อผู้ใหญ่บริหารนะครับเพราะว่าผมก็ทำ เอ เอ มาเหมือนกันแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกัน คือถามว่า passion มันมีไหมไฟเรามันมีไหมมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่า ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มัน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  แบกไม่ไหวแบกมาเป็นระยะเวลานานนานๆแล้วมันไม่ไหวครับ ว่าไงนะพี่มาไม่ทัน ไอสัตว์กอย้อนหลังเลยมึงอยู่บน YouTube มึงมึงอยู่บน YouTube ด้วย YouTube ย้อนหลังได้น้องมึงลากเส้นกลับมาเลยมึงฟังได้แล้วมึงให้กลับมาล่าสุดพี่รอเดี๋ยวเจอกันที่ปลายทาง <laughs> ประมาณนั้นครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้เคลียร์นี่น่าจะเคลียร์นะครับน่าจะเคลียร์ในส่วนของ MiTH Valo แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสจะกลับมาทำครับอันนี้ทางผู้ใหญ่ชี้แจงมาอย่างชัดเจนว่ามีโอกาสจะกลับมาทำแล้วก็จะกลับมาทำอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่า plan ของ plan การแข่งขันอ่ะมันเปลี่ยนมันมีวิธีการไปที่เห็นเห็นได้ชัดเจนว่าโอเคคุณจะได้มีโอกาสได้ไปติดแฟรนไชส์ลีกหรือว่าคุณจะเป็นยังไงคุณต้องไปได้ได้เพราะอะไรแบบเนี้ยนะครับก็จะก็จะกลับมาทำอันนี้ทางผู้ใหญ่ชี้แจงมาครับแบบนี้ อันนี้ครับนี่ขออนุญาตเท่านี้เลย เท่านี้เลยครับ ทั้งปีนี้จ่ายได้เดือนเดียวใช่ใช่ใช่เงินรางวัลทั้งปีจ่ายได้เดือนเดียว ใช่ครับประมาณนี้เนาะน่าจะเคลียร์โอเคครับมันก็ประมาณนี้ครับผมว่า นี่ชี้แจงให้เรียบร้อย ส่วนใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอันนี้ก็ผมก็ทำได้เท่านี้จริงครับผมผมไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจเพียงคนเดียวครับอันนี้ต้องขอขอประทานโทษด้วยนะครับ โอ้ยเอาแจ้งเอาปักหมุดได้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  จ้าเพื่อนพี่ใส่ดาบให้น้อง เรียบร้อยน้องชายพี่พี่ใส่ดาบให้แล้วน้องชายพี่ <coughs> เรื่อง FiveM เรื่อง FiveM คืออะไรอ่ะหมายถึงว่าอ๋อคนโยงมา FiveM เหรอครับมันมันก็เข้าใจเขาครับผมก็ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันผมไม่รู้จะพูดผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับ จริงไหมครับที่เขาบอกว่า run แต่ FiveM จริงๆคนที่ run FiveM ตอนนี้มันก็มีแค่ผมคนเดียวตัวคนเดียวนะครับไม่ได้มีใครนี่ครับถูกไหม ถึงว่าในใน MiTH ตอนนี้ที่คนที่มา run FiveM มันก็มีแค่ตัวผมคนเดียว ไม่ได้แบบว่ามีคนแบบสิบคนมา run หรือว่ายี่สิบคนมา run ไม่นะครับมีผมคนเดียว
งานหน่อยไหมคะ
เพียงเพียงแค่ผมคนเดียวครับที่ run FiveM ใน MiTH ตอนนี้เพียงแค่คนเดียวครับ
ป๊าขนานหน่อยไหม
อ่า
ป๊าป๊าขนาน
อ่าเหนื่อยครับ ใช่ครับอันนี้ที่แจ้งก่อนนะผมว่าอันนี้ก็ไม่น่าไม่น่ามีอะไรที่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทิศทางของ MiTH จะเปลี่ยนไปไหมเพราะว่าเอ้ย MiTH โฟกัส FiveM หรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เด็กจิ๋วด้วยป๊าป๊า
คุยธุระก่อนลูกไปเลย เอาไปอีกไปที่ไหมไปเร็วๆไปทำงานก่อนเดี๋ยวคุยกันลูกไป นะครับอันนี้ชี้แจงให้ทราบนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ MiTH ไม่ต้องห่วงนะครับทิศทางของ MiTH มันไม่เปลี่ยนไปทาง FiveM หรอกครับเพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมเข้าใจว่าเฮ้ย MiTH ตอนนี้มาเปลี่ยนไปโหไป run FiveM หรอไม่ครับผมยืนยันว่าไม่ครับเพราะว่าคนที่ run FiveM มีเพียงแค่ผมเพียงคนเดียวเท่านั้น งั้นตัดทิ้งไปได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับว่าทิศทาง MiTH ไม่เปลี่ยนหรอกผมมีแค่ผมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองที่ใน MiTH ที่มา run ทาง MiTH ไม่มีเปลี่ยนครับ รอรอทางผู้ใหญ่หรือว่าทางบอร์ดผู้บริหารเขา เพิ่มเติมดีกว่าครับผมว่าน่าจะเคลียร์กว่า ใช่ครับผม run แค่คนเดียวครับไม่มีทิศทางทิศทางสังกัดไม่เปลี่ยนหรอกครับไม่ต้องห่วง เอ Free Fire ก็ไม่ได้กำไรหรอกครับ ส่วน เอ เอ Free Fire เนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าคือตัวส่วนฝั่งของ เอ เอ อ่ะผม คือยังไงดีวะส่วนฝั่งของ A ผมว่าเป็นให้ให้ให้ทางฝั่งพวกเพื่อนๆผมตอบดีกว่าเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมก็ผมก็อยู่ในนาม MiTH อ่ะมันมันก็ใช่ไหมมันก็จะดูแปลกๆหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าจะจะดีกว่าให้ให้ให้ทางเพื่อนผมตอบดีกว่าเนาะให้ทางเป็นก๊อฟเป็นเทนเป็นอะไรตอบน่าจะดีกว่าให้เพื่อนผมตอบน่าจะเคลียร์กว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในนาม MiTH แล้วอะ ให้มันคนละสังกัดด้วยขอขอไปขอให้เพื่อนๆผมตอบดีกว่ามันจะเคลียร์กว่าครับดีกว่า คือผมรู้แหละแต่ว่าให้เพื่อนผมตอบดีกว่าเนาะดีกว่าดีกว่าดีกว่าครับดีกว่าดีกว่าให้ก๊อฟตอบดีกว่าใช่ครับเพราะว่า Free Fire ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ ผมรู้สึกว่าไม่เสียใจเลยที่เอาเข้ามาทำใน เอ เอ อันนี้อันนี้หนึ่งอย่างที่ตอบได้ นะครับแต่ว่าส่วนอย่างอื่นให้เพื่อนๆผมตอบ มึงมาทำไมวะอุ้ยเชี่ยเข้ามาต้องเจอคนอย่างนี้อีก แม่งอย่างเบื่อเลยสัตว์ <coughs> ผมมีเป็นร้อยเป็นพันผมก็เจอคนอย่างมึงวะ
เขาขอเบอร์ดูไว้อะ
<coughs> มึงดูไว้ไงอ่านแทนเขาว่ะเดี๋ยวดูไว้มันตอบเองอ่ะ
ไอ้เฮียหัวหน้าแก๊งไม่ทำเฮียเองไง
เอ้ากูเป็นคอลเซ็นเตอร์ไง
อ่ะ
เออกูคอลเซ็นเตอร์แม่งต้องคอยแจกเบอร์ใครไหมว่าเอ้ยพี่นี่เบอร์ผมนะอย่างเงี้ยเหรอกูเป็นคอลเซ็นเตอร์มั้ง
ได้ เขาขอครับไปเฮียเขาขอเออ
อะไรแล้วทำไมต้องเป็นกูตอบอ่ะคนมีตั้งเยอะตั้งแยะมันก็เป็นกูตอบ
ทำไมคือไม่ friendly เลยคือคือยิงแล้ว คือยิงแล้ว
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันแยกกันตอบแล้วมึงเห็นไหมนะอ่ะน่ะมึงเห็นไหมนะอ่ะน่ะ มึงจะเอาเบอร์ใครอ่ะ
อ่ะพี่พี่ก็เอาด้วยดิ เอาด้วยดิโอ้ยสัตว์ แจกเฮียขนาดนั้นอะ
เนี่ยมึงจะเอาเบอร์ใครอ่ะ ไปแล้วมีประชุมที่บ้านประชุมที่บ้านก่อน เอ้ยโอ้ขอบคุณออฟตัสด้วยนะครับขอบคุณออฟตัสด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักแว่นตาของผมนะครับที่คอยดูแลสายตาผมมาอย่างตลอดนะฮะทางออฟตัสนะครับแว่นกรองแสงที่เป็นแว่นกรองแสงชั้นดี gaming ชั้นนำ นะใส่โค้ดเอวินลดหนึ่งร้อยบาทด้วยขอบคุณออฟตัสด้วยนะครับขอบคุณครับ ออฟตัสคิดถึงชาวสำรองจังเลย อย่างวะ เริ่มแปลกๆ ออฟตัสตัวปลอมมั้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยออฟตัสตัวปลอมปะวะกูเริ่มคิดแล้วแปลกๆวะพิมพ์แปลกๆ อ่ะไป